Wonder of Nature ในตำบลหมูสีอำเภอปากช่อง หรือเขาใหญ่ที่ใครๆก็รู้จัก สถานที่ที่เป็นทั้งแหล่งท่องเที่ยว ที่พัก ที่อยู่อาศัยสำหรับคนชอบใช้ชีวิต slow life หรือมองเห็นมูลค่าในแปลงนี้ นี่คือพื้นที่ที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการ และเหมาะกับทุกฟังก์ชันการใช้งานสำหรับไว้สร้างกำไรในอนาคตครับ ที่ดินทำเลทองติดภูเขาวิวอลังการ แถมใกล้เขาแบบเต็มตาเลยครับ และมีถนนสาธารณะ สะดวกเข้าออกง่าย ไฟฟ้าพร้อมใช้งาน สาธารณูปโภคเข้าถึงแน่นอนครับ แปลงนี้ติดลำธารธรรมชาติ อากาศสบายตลอดทั้งปี ลมเย็นดีตลอดทั้งวัน so good ไปเลยครับ มาพร้อมกับวิวเขาแบบ Private Zone สัมผัสถึงความเป็นส่วนตัวท่ามกลางธรรมชาติที่เงียบสงบ และไร้สิ่งกวนใจครับ บนเนื้อที่ 4 ไร่ 2 งาน 76 ตารางวา ความสูงจากระดับน้ำทะเล 417 เมตร หมดปัญหาเรื่องน้ำท่วมและฝุ่น PM ไปได้เลยครับ ภูเขาล้อมรอบ 360 องศา แบบ Panorama Mountain View แถมยังใกล้กับคาเฟ่ชื่อดังอย่างบุโคลิกเขาใหญ่คาเฟ่ และโรงแรมสุดหรูที่เป็นสถานที่ถ่ายทำของซีรีส์ชื่อดัง อย่างชาโตเดอเขาใหญ่ครับ PP Station และสิ่งอำนวยความสะดวกก็อยู่ไม่ไกล แถมยังใกล้โฮเทลลาคาเซต้า พร้อมแลนด์มาร์กอีกหลายแห่งของเขาใหญ่ แปลงนี้พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของ โอกาสทองในการลงทุนมาถึงแล้วครับ จับจองได้ก่อนใครวันนี้ เพื่อไม่ให้พลาดโอกาสดีๆ มาพร้อมกับราคาที่ช้าไม่ได้ เพียงไร่ละ 6.5 ล้านบาทเท่านั้น ไม่รีบคว้าตอนนี้ต้องรออีกกี่ปี แปลงแบบนี้ถึงจะมาให้เห็นอีก สนใจที่ดินหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อหาเราที่ NANA Khao Yai ได้เลยครับ NANA Khao Yai บริการด้านอสังหาริมทรัพย์ครบวงจร ยกระดับทุกความต้องการด้วยมาตรฐานอย่างมืออาชีพ รวมทุกบริการครบ จบในที่เดียว ทั้งรับซื้อและขายที่ดิน จัดหา รับฝากขาย พัฒนาโครงการ หรือให้เราช่วยบริหารโครงการ รวมไปถึงงานออกแบบ ก่อสร้าง รีโนเวทบ้าน งานเครื่องจักร จำหน่ายวัสดุก่อสร้าง พร้อมทีม production วางแผนการตลาด ด้วยทีมงานระดับ professional ที่พร้อมจะช่วยคุณแก้ปัญหาสู่โอกาส เปลี่ยนที่ดินธรรมดาให้มีมูลค่าสูงขึ้น จับมือเป็นพันธมิตร ให้เราร่วมคิดและลงทุนไปด้วยกัน แค่คุณเชื่อใจ เราก็พร้อมดูแลให้ทุกขั้นตอน อาณาจักรอสังหาริมทรัพย์เขาใหญ่ ศูนย์รวมบ้านและที่ดินมากกว่า 10,000 รายการ www.nanakhaoyai.com